อนคะดาจะพาเพื่อนๆไปดูดอกไม้ สวยมาก มันข้างบ้านดาคือไฮวูดนะคะข้างบ้านดาเดี๋ยวดาพาจะไปดู แล้วเห็นไหมคะ <laughs> ทุ่งอะไรนะคะ ไหนคะ อุ้ยต้นโพต้นนี้ดูสิ ดิฉันไม่ได้มาแบบว่า park นี่นานแล้วเนี่ยตั้งแต่ไอ้หน้าหนาวอะ แรงมากเพื่อนๆแต่แบบว่ามา ไม่ใช่ปัญหานี่ ทุ่งอะไรคะทุ่งดอกหญ้าว้าวค่ะว้าวนี่ ช่วงหน้านี้ค่ะคือช่วง June อะเนาะเนี่ยดอกไม้พวกเนี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆดิฉันยืนอยู่กลางป่า <laughs> มายืนบ้าอยู่คนเดียว <laughs> เห็นไหมคะสีเหลืองอยู่ข้างหลังว้าวสวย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 แบบว่า หันรอบนี่ก็คือแบบว่านะ ดูค่ะเพื่อนๆเจาะลึก เจาะลึกๆนี่ตรงนี้เยอะมากอันนี้หนาแน่น โอ้โหกระโปรงดิฉันนี่มันจะ ติดดอกหญ้าอะไรไหมเนี่ยแต่ยังไม่มีดอกหญ้านี่จ้ะว้ายค่ะคุณขานี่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  ว้าว ธรรมชาติมันสวยงาม ดิฉันอยู่ในป่าทุ่งดอกไม้ ว้าวนู่นเลยค่ะ ว้าว เอาดอกไม้มาฝากดอกไม้ป่าค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ป่าเดี๋ยวดาจะยืนรอบ360องศานะคะ360องศาว้าว ว้าว ว้าว สวยงาม ดิฉันเวียนหัวแล้วค่ะ ดิฉันเวียนหัวแล้วค่ะตอนนี้นี่เห็นไหมดิฉันอยู่ท่ามกลางดอกไม้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆเอาดอกไม้ป่ามาฝากนะวันนี้มาความงามของเขา ผิว แล้วลมแผ่วแผ่วลมแผ่วแผ่ว อุ้ย นี่แหละดาถึงรักธรรมชาติธรรมชาตินี่มันสุดยอดจริงๆลันตะลาลันดันลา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  ลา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  หันสามสามหก บ้าอยู่คนเดียว เอาความบ้ามาฝาก สวยงามมากเลย